สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันด้วยหัวข้อคอลลาเจน อี พี สี่ นะคะ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้าย วันนี้ก็มีคำถามว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์กับคอลลาเจนไตรเปปไทด์ต่างกันอย่างไรนะคะ คอลลาเจนนะคะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดได้แก่ อย่างที่หนึ่ง คอลลาเจนเปปไทด์มีโมเลกุลใหญ่กว่า สามแสน ดาตัน สอง คอลลาเจนไตรเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่ผ่านกระบวนการย่อยจนเหลือกรดอะมิโน สาม ตัวเรียงกัน มีขนาดโมเลกุลเฉลี่ย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ดาตัน มีความสามารถในการดูดซึมได้ในระดับปานกลาง ชนิดที่สามนะคะ คอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนที่ผ่านกระบวนการย่อยโดยเอนไซม์จนเหลือกรดอะมิโน สอง ตัวเรียงกัน มีโมเลกุลขนาดเล็กเพียง สองร้อย ดาตัน จึงทำให้มีประสิทธิภาพในการดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว และมากกว่าคอลลาเจนชนิดอื่น โดยโมเลกุลเฉลี่ยที่เล็กมาก จึงไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหาร แต่จะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก และเข้าสู่กระแสเลือด ทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเซลล์ผิวหนัง ตลอดจนช่วยยับยั้งการเสื่อมของเซลล์คอนโดไซต์ ซึ่งทำหน้าที่สร้างกระดูกอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนคอลลาเจนไตรเปปไทด์แม้มีโมเลกุลขนาดใหญ่กว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์แต่ก็มีประสิทธิภาพในการซ่อมแซม ฟื้นฟู และบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น บำรุงรากผมให้แข็งแรง บำรุงผิวพรรณให้แลดูเต่งตึง ช่วยเสริมสร้างกระดูกข้อข้อต่อ และเอ็นให้แข็งแรง พร้อมทั้งปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน คอลลาเจนจะทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อทานร่วมกับอาหารหรือผักผลไม้ที่มีวิตามินซี เพราะวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระละลายในน้ำได้ จึงช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ คงเห็นแล้วว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์กับไตรเปปไทด์ต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นในการเลือกรับประทานก็ให้เราดูความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ร่างกายของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ด้วยหัวข้อไหนอย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ